นี่มันคือเฉพาะองค์กรนี้ หรือมันกำลังจะกลายเป็นเทรนด์ที่ธุรกิจในไทยจะเอาไปใช้
ผมคิดว่าจริงๆแล้วในอเมริกาก็มีแล้วและในไทยน่าจะมีมากขึ้นอีก
อ่าฮะ
แต่นี่คือการนำร่องของเทรนด์ใหม่ นั่นแปลว่าคนอายุ
อืม
สี่สิบห้า ขึ้นไปต้องคิดดีๆแล้วต้องคิดดีๆ
อืม
อันนี้คือมุมที่หนึ่งนะฮะ
อืม ค่ะ
อันนี้ถามว่าทำไมต้องเป็น สี่สิบห้า ลงมา
ใช่ใช่
อ่าผมคิดว่าอย่างที่หนึ่งก็คือที่อายุงานที่ สี่สิบ ขึ้นไปอ่ะยังไงต่ำๆนะก็ต้องเป็น
ค่ะ
manager
อือฮึ
หรือเป็นระดับผู้บริหารระดับสูงขึ้นไปแล้วนะครับ แล้วจริงๆ สี่สิบห้า มันตัดอีกแบบนึง
ค่ะ
เวลาเราดูเขาบอกว่าคนแต่ละ generation น่ะ
อ่าฮะ
Baby Boomer
ค่ะ
แล้วก็มา Gen X แล้วก็มา Gen Y Gen X เนี่ยถ้าเป็นตามตำราอเมริกาเขาตัดกันที่คศหนึ่งเก้าแปดศูนย์
อือฮึ
ซึ่งมัน สี่สิบห้า พอดี
อืม
แสดงว่าเขามองว่า Gen X และ Baby Boomer ในมุมของผู้ประกอบการนะ
ค่ะ
ก็คือคนกลุ่มนี้อาจจะแบบว่าไม่เหมาะกับองค์กรยุคใหม่ ถ้าไม่ปรับตัวหรือไม่